เนี่ยคะ ForceBook คะกับการร่วมงานคนหล่อขอทำดีปีที่17
ครับผม
ก็พวกเราทั้งสองคนก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ทางสุดสัปดาห์เนี่ยให้เกียรติของพวกเราได้มาเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ในการที่จะแบบว่าได้รับความรักแล้วก็ส่งต่อความรักให้กับเด็กๆต่างๆนะครับตามชุมชนที่แบบว่าเขาขาดโอกาสแล้วก็
ดีใจ ใช่ อืม
เราก็ดีใจมากๆนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่แบบได้ทำดีนะครับผมแล้วก็ได้ส่งต่อความดี
ของเราสองคนไปที่ไหน
ครับผม ใช่ของเราสี่คนเลยดีกว่าใช่เพราะว่าจริงๆเขาวางแผนไว้ให้แล้วครับก็ไปที่นครปฐมครับเป็นบ้านอนุบาลเอ้ยเป็นโรงเรียนอนุบาลใช่เป็นโรงเรียนอนุบาลที่นครปฐมครับก็เป็น
4 คนใช่ครับ นครปฐม
น้องๆน้องๆนะครับที่แบบเหมือนเขาอาจจะได้การศึกษาที่ไม่ได้สมควรที่จะได้เท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ไปช่วยสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์การศึกษา
ครับผมเราเข้าไป
นู่น
support ตรงนั้นครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะครับผมแล้วก็เรื่องของการศึกษาด้วยใช่
อืม ใช่ ใช่
เชิญชวนแฟนๆเลยเนาะ
อะไรนะครับ
แฟน
เชิญชวนแฟนๆได้ครับผมก็อยากจะชวนแฟนๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในด้อมผมหรือว่าด้อมคนอื่นนะครับมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับเพราะ
อ่า ครับผม
การทำบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามีมากพอแล้วเราก็แบ่งปันได้นะครับผมก็อยากชวนทุกคนมาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ครับผมยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับผมก็มาร่วมกันทำบุญด้วยกันได้ครับผม
พูดถึงผลงานของเราสองคนเนาะคุณ
ครับ
ครับผม
รีบุ๊ค
Fully Booked นะครับ EP 1ก็ on ไปแล้วก็กระแสดีมากครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การ
ครับ
support แล้วก็ต้อนรับอย่างดีนะครับผมรับรองเลยว่า
อา
ไอ EP 1เนี่ยเป็นแค่การปูนะครับผมเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสนุกเนี่ยผมว่ามันจะเริ่มจริงๆตอนที่เราได้ไป
อืม
test ที่นู่นแล้วเดี๋ยวมันค่อนข้างชุลมุนเลยแหละแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมมีทุกรสเลยนะครับผมทุกคนจะได้เห็นทั้ง6คนเนี่ยในมุมใหม่ๆแน่นอนนะครับผมใช่
อืม ใช่ ใช่
เพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆใช่ครับ
อืม
เห็นมุมอะไรบ้างอะเห็นมุมอะไรบ้างบอกหน่อย
โอ้โฮบอกเลยว่ามันแน่นอนเพราะว่าพวกเราไปกันเนี่ยเราเหมือนแบบโอ้โฮเราไปแบบเละเทะมากอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบ
ครับผม
เราไปกันแล้วเราสนิทกันอยู่แล้วอะครับใช่เราก็ทำแบบ เหมือนไปเล่นเหมือนไปแบบไปสนุกกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูครับเพราะว่ามันก็ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองของเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ได้ปลดปล่อยอะไรของเราสองคนบ้าง
ปลดปล่อย
skill การทำอาหาร
skill การทำอาหาร
ที่มีอยู่ใน
ที่มีอยู่ในเล็กน้อย
ที่มีอยู่ใน DNA ครับแล้วเราปลดล็อกมัน
แต่เท่าที่ดู EP 1อ่ะฟอสดูจะไม่น่าห่วงคนนี้ดูน่าห่วง
เดี๋ยวรอดูเลยผมนี่ไปเรียนกับเชฟตุ๊กตามาแล้วเอ้ย ออกไป on ไปแล้วเนาะ on ไปแล้ว
EP 1 EP 2 EP 2
ก็ไปเรียนกับเชฟมาแล้วแล้วเราก็แบบไปลุยกันหน้างานแล้วก็ที่นู่นก็มีแบบมีได้ฝึกซ้อมกันอยู่เดี๋ยวรอดูเลยว่าเป็นยังไง
ก่อนถ่ายทำอย่างเงี้ย skill การทำอาหารเต็ม10เราได้เท่าไหร่มีเท่าไหร่แล้วแบบหลังถ่ายทำมีเท่าไหร่
คือเราอะเชื่อเราเชื่อว่าเรามี10
เออ
เราเชื่ออย่างนั้นแต่พอเราไปต้มไก่แล้วสับไก่เท่านั้นแหละ
เป็นยังไงความเชื่อของเรา
สองพอ
มันเรียนรู้ได้มันเรียนรู้ ช่ครับมันเป็นศาสตร์ที่อาศัยความคุ้นชินแล้วก็ชั่วโมงบินครับผมใช่ผมว่าพวกเราทำกันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วอันนี้คือเชฟบอกเองใช่ครับใช่
เออ อืม จริงแล้ว อืม เออ แล้วยิ่งเป็นอาหารไทยด้วยอ่ะจริงๆแล้วอาหารไทยไม่ง่ายนะมันมีความพิถีพิถันมันมีแบบ
ครับผม
timing ในการสมมติทำต้มอย่างเงี้ย
รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ไออย่าคนนะไม่งั้นคนแบบไก่มันจะคาวนู่นนี่นั่น มันมีรายละเอียดเล็กน้อยเยอะครับ
อืม
หลังถ่ายทำเสร็จ skill เราก็คือ up ขึ้นมาเลย
ใช่เรา
อัพเลยครับ up เลย
เป็น เท่าไหร่
จาก2เป็น3
เออแต่ตอนนี้ผมผัดกะเพราให้พี่กินได้อะไรเลยแบบอร่อยเลยนะเออใช่
เออ
ชิมฝีมือเขายังคะผัดกะเพรา
อร่อยเลย
อร่อยครับอร่อยครับอร่อยอร่อยเลยก็เหมือนตามที่แบบสูตรที่เขาคิดให้เป๊ะๆเลยใช่ครับผมใช่
เออ อ่า
อ่างั้นฝากแฟนๆติดตามรายการนี้ก่อนละกัน
เออ
ครับผมฝากแฟนๆทุกคนนะครับติดตาม
อ่า
Fully Booked ด้วยนะครับผมยังไงก็มาดูรายการนี้กันเยอะๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ GMMTV Official นะครับผมแล้วก็พวกเราปีนี้นะครับทั้งสองคนมี LOL 2024 นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ Part 2 นะครับรอติดตามนะครับผมรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนครับ
ครับ ครับผม ครับผมส่วนของผมนะครับขอเพิ่มเติมนิดหน่อยครับก็มีแค่ที่แกงครับผมก็ฝากน้องๆสองคนด้วยนะครับน้องซีกับน้องคลีนนะครับผมแล้วก็ฝากนักแสดงทุกคนในซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงกันด้วยนะครับ
ค่ะนิดนึงขอ
อ่ะเดี๋ยวขอนิดนึงอ่ะงานวันเกิดที่ผ่านมาของ
เกิด
อ่
พอสอ่ะ
ครับผม
า
ประกาศชื่อด้อมอย่างเป็นทางการแล้วด้อม
อ่
ใช่ครั
เรา
า
บด้อมผมชื่อ Floralis นะครับผมคนในด้อมคือ เจ้าพองขนอะไรจอมของพองขน
<laughs>
ฟิลมองฟิลเตอร์เป็นแมว
แม่
น่ารักน่ารัก ชอบกางขน
นี้เราเลือกนานไหมคะ
เราคิดนาน
โอ้โฮนานไหมอะครับเอาจริงก็หลายปีเหมือนกันนะครับผมกว่าจะมีชื่อด้อมเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็มันมีหลายชื่อเข้ามาพอดีว่าผมอะชอบชื่อนี้เพราะรู้สึกว่ามันสื่อถึงแบบผมกับแฟนคลับได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยชอบชื่อนี้ใช่
แล้วเป็นไงครับ
ทุกคนแบบ ครับผม
ฟังชื่อด้อมค่ะเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้เท่มากเท่มากแบบอินเตอร์มากเลย
อ่า
ใช่แต่เราก็
ตกลงชื่อด้อมเราชื่อ
เรา
ฮะ
อะไรนะ
เป็น member คนที่หนึ่งนะ
เออ
เออวันนั้นน่ะบุ๊ก
คะ
เออ
blank นิดหน่อยบุ๊กขอมาแถลงการหน่อยนะครับจริงๆแล้วชื่อบุ๊กก็วันนั้นน่ะถูกแล้วเออจริงๆวันนั้นน่ะก็คือบุ๊กก็บอกว่า
อา
เออบุ๊กลืมใช่ไหมว่าชื่อด้อมบุ๊กอ่ะเป็นมะเขือเทศจริงๆไม่ใช่ชื่อด้อมบุ๊กคือ
ครับผม ชาวบรรณา
ชาวบรรณาใช่มันอาจจะงงนิดหน่อยนะเพราะว่า
ชาวข้างในชื่อชาวมะเขือเทศ
มัน ไม่ใช่ข้างในชื่อเจ้าพวกมะเขือเทศอ่า
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ก็คืออันนี้ก็คือชัดเจนแล้ว
ใช่ ใช่เพราะหลายคนก็ยังจำสลับส่วนบุ๊กก็ยังจำสลับอยู่เหมือนกันเออ
โอเค เนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่
ประมาณนี้โอเค
ประมาณนี้เนาะอ่ะงั้นก็ฝากทั้งชาวบรรณาแล้วก็ชาว
เรียบร้อยแล้วครับ เออ
ฟอร์ลิส
พอลิส
ครับ
อ๋อด้อม Floralis ครับ
พอ
เออ
จองของพองขน
เออจอมหองพองขน
เออติดตามทั้งคู่เลย
เออ ครับผม
ครับผม
โอเคครับ